กดลบแล้วทีนี่มันจะต้องขอเพื่อนใหม่ปะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ แม่นกคำแพงมาขายขนม มาเจอค่ะ อะไรนะ กวักเงินเหรอ
เดี๋ยวหดน้ำเหี่ยวเต็มเยี่ยม
เออ กวักเงิน
หุ่นดีกว่าเย้งหุ่น
อ่า
นู่นเยอะแยะหมดนู่น
แหมแล้วส่องไปวุ้น
ของเขาเยอะแยะเลยอ่ะ
นี่มันเหี่ยว
เนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ
วุ้นนะวุ้นนะเดินไปอีก
เนี่ย
ส่องไปคงงามนึกอย่าง
เนี่ย โอ้ย เห็นเงา โอ้โห ออกดอกเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ
เลยไปอีกเลยไปอีก
เนี่ย
เลยไปอีก อย่าไปเจอกระหลำนั่นปะ
สวย <laughs> เยอะแยะเลยค่ะ กวักเงินค่ะ
แต่ปลูกมันจะสูงขึ้นสูง
กวักเงินค่ะเพื่อนๆ
ว่าเออมันหมด
เนี่ย สวยจังเลย
มันก็หอมกันนะ
มันก็หอม คิดว่ากะหล่ำที่เขาปลูกไว้โชว์
นี่ค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยอีกไม่กี่วันก็ตัดละ
มีกระหล่ำด้วย
เออเพื่อนมันเอาต้นกล้ามาให้ก็ว่าเอ๊ะ
นี่ค่ะ
หมดฤดูมันแล้วมั้งบอกปลูกได้อาศัยน้ำเยอะๆก็เลยรดน้ำ
สวยค่ะ
แต่มันก็โยน
สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ
น้ำมันต้องสูบเข้าหรือว่า
ก็เวลาเรามันมีน้ำนามาเนาะเราก็นั่นแหละที่มีท่อ
อ๋อเรา
ก็ใส่นี่เลยแล้วเราก็ระบายไป
สวย เนี่ยค่ะ
เราสวนเรา
สวยค่ะ
ก็เสียค่าน้ำไปปีละ500ปีละ200
คลิปนี้ ต้องไปก่อนละ ไปขายขนมต่อค่ะ ขนมเหลือเยอะ <laughs>